ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Samsung นะครับ นั่นก็คือเจ้า Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี นั่นเองครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่ขายใน rate ราคาเริ่มต้นของทาง Samsung เนาะเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ณ วันที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเขามีโปรลดเนาะก็เหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ดังนั้นรุ่นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆ คาดว่าน่าจะขายดีมากๆแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้มีโอกาสได้เครื่องมานะครับ ผมก็อยากจะนำเข้ามาลองเล่นเกมลอง test เกม หนึ่ง ชั่วโมงให้ทุกคนดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าแบตเตอรี่ที่ชาร์จไว้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับการเล่นเกม หนึ่ง ชั่วโมงเนาะก็เนี่ยครับ ห้าจี เลยนะครับทุกคนประมาณนี้ครับ ก็จะเล่น อาร์ โอ วี เล่น พับ จี Mobile นะครับ เล่นไปจนครบ หนึ่ง ชั่วโมงเลย โอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ ขออนุญาตจับเวลาครับผม ก็ตัวนี้ผมมีโอกาสได้ลองเล่นลอง test ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากจะดูเป็นเกมเกมไปเนาะ อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire Max ทำไว้ให้แล้วนะครับ ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็เป็นมือถือ ห้าจี นะครับ ที่ขายแบบตัวเริ่มต้นของทาง Samsung นะครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาวางจำหน่ายเป็นตัว สี่จี ไปเนาะ ตัวนั้นก็เป็นตัวที่ขายดีมากๆ ราคาเนี่ยประมาณ สามพัน ต้นๆเองนะครับทุกคน สเปคการใช้งานก็ถือว่าแบบเพียงพอสำหรับการใช้งานเริ่มต้นนะครับ อืม ถือว่าให้มาดีมาก โอเค เข้าเกมมาแล้วครับผม ช่วงนี้ก็เทศกาลสงกรานต์พอดีเลยเนาะ วันที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะครับ ก็ตัวตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับ เขาให้ตัวชิปเนี่ยมาดีมากๆเลยนะ ก็จะเป็นตัว MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ ห้าจี นะครับทุกคน ก็ภาพ เอช ดี เปิดสูงมากได้ การแสดงผลปรับได้ที่สูงนะ ปรับไปสูงมากยังไม่ได้นะครับ Particle ปรับสูงมากได้ครับผม ตั้งค่าสนามรบเนี่ยก็เปิดได้ทุกอย่างครับทุกคน ผมก็จะเล่นแบบปรับสุดเลยเนาะ จับคู่ครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีคนเล่นกับผมหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นช่วงวันหยุดก็น่าจะมีคนเล่นแหละ หรือเปล่า ทำไมดูนิ่งๆ โอเค เสียงก็โอเคใช้ได้เลยนะ ลำโพงเป็นลำโพงตัวเดียวนะ แต่ว่าเสียงเสียงแบบตืดตืดตืดเลยอะฟึบ ก็เกิดมาช่วง ห้าสิบเจ็ด เนาะ อืม อันนี้ โอ้ย อย่างเท่อะ นี่ เป็นไงครับทุกคน วิดีโอ skin ถือว่าเนียนใช้ได้เลยนะ สเปคของเขาเป็นยังไงบ้าง ก็ได้หน้าจอมาที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยเป็น เอช ดี Plus เนาะ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ตัว panel หน้าจอของเขาจะเป็นตัวจอ พี แอล เอส LCD นะครับทุกคน การแสดงผลก็ยังคงมีความสวยสดดี แล้วก็ดูเนียนตาดูสบายตาดีนะครับ ตัวชิปของเขาถือได้ว่าเป็นตัวแรงครับ เป็นชิปที่อยู่ในมือถือที่ขายใน เจ็ดพัน แปดพัน เลยนะสำหรับตัว MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย ห้าจี นะครับ ผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ลองเล่นลอง test ในแบบ หกพัน เจ็ดพัน แล้วก็หมื่นต้นๆก็มีนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยได้มาลองเล่นในราคาต่ำกว่า ห้าพัน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็ ตัวแรมเนี่ยได้มาที่หกกิกเนาะ แล้วก็ตัว ความจำความจุของเขาเนี่ยได้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่เราจะ test กันในครั้งนี้เนี่ยก็ได้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เป็นพอร์ต Type C อยู่แล้วเนาะ ชาร์จสูงสุด ยี่สิบห้า วัตต์นะครับทุกคน เชื่อมต่อ ห้าจี ก็เป็นสมาร์ทโฟน ห้าจี ของเขานะครับ ในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ต่อเนี่ยก็ตัวนี้เนี่ยได้อัปเดตในเรื่องตัวเวอร์ชันของตัว Android แล้วก็ในเรื่องตัว patch ความปลอดภัยยาวนานถึง สี่ ปีเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Auto Blocker นะครับผม เอามาไว้ให้เราใช้งานด้วย เผื่อคนที่จะซื้อให้ญาติผู้ใหญ่ เผื่อท่านเผลอไป คลิกลิงก์อะไรที่มันแบบเป็นมิจฉาชีพอะไรที่มันแบบไม่ปลอดภัยเงี้ย ตัวโทรศัพท์เขาก็จะบล็อกไม่ให้ติดตั้งแอปที่อยู่นอก Play Store เลยนะครับ อันนี้คือปลอดภัยมาก อันนี้คือดีมากนะครับ แนะนำสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนมือถือให้ญาติผู้ใหญ่แล้วอยากได้แบบเออเป็นสมาร์ทโฟนที่ ห้าจี ดาวน์โหลดเร็วแรงมากกว่าเดิมเงี้ย อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ แบตเตอรี่ของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ระหว่างเล่นเนี่ยผมขออนุญาตกอไปตาม step แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เวลาในคลิปมันยาวจนเกินไปเนาะ เพราะว่าจุดประสงค์หลักของเราเลยเราก็จะมาดูกันว่า ไอเล่นเกมไปหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่เขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ feeling ในการเล่นแบบต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในช่วงแบบเล่น test จบไปนะครับผม ก็สังเกตตรงนี้แล้วจากที่ผมได้สัมผัสมานะตัว frame rate ถือว่า ใช้ได้ครับใช้ได้ตัว frame rate ของเขาเนี่ยถือว่า ห้าเก้า หกสิบ อยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวจอ touch เนี่ยคือดีมาก การแสดงผลก็สวยสดดีนะครับทุกคน โดยรวมโดยส่วนตัวแล้วมองว่าในเรื่องของการแบบ โอ้ ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อืม ตัดจบไปซะหนึ่งตัว อือหือ เนี่ยครับก็ประมาณนี้เนาะถ้าในช่วงฟาร์มช่วงอะไรอย่างเงี้ยก็ frame rate ห้าเก้า หกสิบ อยู่ประมาณนี้ครับ จอสวยใสแล้วก็การ touch เนี่ยติดมือดีอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าเล่นเกมไป ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาจะใช้แบตไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เราก็เล่นเกมมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็นเกม อาร์ โอ วี เกมที่สองของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่เขาใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ใช้ไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเหลือตอนนี้เนี่ยเหลือ เก้าสิบสาม นะครับ ครึ่งชั่วโมงแรกใช้ไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนสำหรับการเล่นเกม อาร์ โอ วี ต่อเนื่องนะครับ feeling ในการเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง ก็โอ้โหเล่นได้สบายครับทุกคน ลื่นไหล smooth ดีปกติครับ frame rate ตอนนี้ก็ยังคงเนี่ยครับ ห้าเก้า หกสิบ อยู่ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะนิ่งใช้ได้เลยนะครับ ในเรื่องตัว feeling ในเรื่องการเล่นของเขา ก็เนี่ยครับผมประมาณนี้เนาะถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะเล่นตัวเกม อาร์ โอ วี ต่ออีกสักหนึ่งเกมนะครับ แล้วเราค่อยมาต่อแบบ พับ จี Mobile กันนะครับ มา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  นี่ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ไปไหนจ้าไปไหนจ้าสาวสวย อืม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 อีกตัวอีกตัวมามามานี่โหดไหมครับโหดไหม ก็ได้ประมาณนี้เลยถือว่าเจ๋งใช้ได้เลยครับ ก็โอเคครับผมตัวเกม อาร์ โอ วี เกมที่สามของเราก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวเกมที่สามเนี่ยใช้เวลาเล่นมาประมาณ สิบสอง นาทีนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลาผ่านไป สี่สิบเจ็ด นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่ แบตเตอรี่เหลือ แปดสิบเก้า ครับ ใช้ไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเล่นเกม สี่สิบเจ็ด นาทีแรกนะครับ เหลือประมาณ สิบสาม นาทีเรามาต่อกันที่ พับ จี Mobile กันต่อเลยนะครับ ก็เกม อาร์ โอ วี สาม เกมแรกเนี่ยเราเล่นไป สี่สิบเจ็ด นาทีเนาะ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อย เหลือ แปดสิบเก้า นะครับ ก็ใช้ไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน ความร้อนมีอุ่นๆมือตามขอบนะครับสำหรับการเล่นเกม อาร์ โอ วี ก็ไม่ได้ร้อนน่ากลัวน่าตกใจนะครับ ความลื่นไหลความ smooth เนี่ยมีมาแบบต่อเนื่องเลย ตัว frame rate ถ้าเราอยู่แบบหลายๆตัวช่วง on เลยเนาะก็มีร่วงลงมาแบบ ห้าสิบ ต้นๆให้เห็นบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเดินอยู่ตัว สองตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่ที่ ห้าเก้าหกสิบ นะครับ ภาพสวยกราฟิกสวยครับ feeling ในการ touch ก็ติดมือดีครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยในเรื่องการเล่นเกม อาร์ โอ วี เขาทำออกมาได้ดีครับสำหรับตัวเกม พับ จี Mobile เนี่ยสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์เลยนะมีมีอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัว gyro ของเขามือถือใน rate ราคานี้เนี่ยปกตินะมี gyro มาให้แต่ว่าในเรื่องการใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพออยู่ในเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ ศูนย์ หก ห้า จี เนี่ยเฮ้ยตัว gyro ใช้งานได้เลยนะครับทุกคนตัวควบคุมของเขาเนี่ยแน่นอนครับมี gyroscope เปิดใช้งานเนาะตัวกราฟิกนะถ้าเราปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหลนะครับ frame rate จะอยู่ที่ Ultra ปรับมาสมดุล frame rate ยังอยู่ที่ Ultra นะครับ เอช ดี frame rate จะ drop ลงมาที่สูงปรับไป เอช ดี อาร์ เอช ดี ไม่ได้นะครับทุกคนในการเล่นครั้งนี้ผมก็จะปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหล frame rate ไว้ที่ Ultra สีสันสดใสนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงแล้วก็การสั่นของเขาเนี่ยปรับไป Ultra ยังไม่ได้นะครับปรับได้แค่ไอสูงเนาะสำหรับตัวเสียงของเขานะครับก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่โดดเสร็จเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่า feeling เป็นยังไงบ้าง เรามาดู feeling ในการเล่นเกม พับ จี Mobile กันนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เล่นมาแบบจะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเนาะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับใช้ได้เลยสำหรับการ เล่นตัวเกม พับ จี Mobile นะครับก็ ตัวภาพตัวกราฟิกเนี่ยสวยในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้แบบคมจ๋าเหมือนตัวที่แบบ เออสูงสูงกว่านี้นะครับสเปคสูงสูงกว่านี้เนาะแต่ว่าโดยรวมแล้ว feeling ในการเล่นเนี่ยผมว่าเขา เขาลื่นไหลดีนะครับ เวลาเราแบบ เนี่ยครับดูตาเล็กอะไรต่างๆเนี่ยคือ อุ้ย ดูตาเล็กเนี่ยคือมีความลื่นมีความ smooth ดีนะครับแล้วเนี่ยเวลาเราใช้งาน gyro คือแบบ ตัว gyro ของเขาเนี่ยคือไว้ใจได้เลยนะครับทุกคน ตัวนี้ถือว่าโอเคมากครับสำหรับการเล่นตัวเกม พับ จี Mobile เนาะก็ถือว่าเอาเป็นว่าพอพอเล่นได้ครับทุกคนใน rate ราคานี้เพราะว่าชิปของเขาก็อย่างว่าแหละครับมันเป็นตัวแรงในระดับหนึ่งอยู่นะอืม เนี่ยครับ gyro ใช้งานได้ดีเลย ก็โอเคเหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดนาทีเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นต่อก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันว่าหนึ่งชั่วโมงเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับการเล่นเกมบนเจ้า Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี ครับ ก็โอเคครับผมตอนนี้เราก็เล่นมาได้จะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมก็เพิ่งตายไปเมื่อกี้เนาะ อ่ะครบหนึ่งชั่วโมงพอดีเลย ขออนุญาตกดหยุดแล้วกันครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี ลอง test เกมหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้เนี่ยเล่นครบหนึ่งชั่วโมงแล้วแบตเตอรี่ของเราเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับการเล่นเกมหนึ่งชั่วโมงโดยรวมแล้วภาพรวมแล้วก็โอเคครับอึดในระดับหนึ่งเนาะก็พอใช้งานได้แบบกลางๆนะครับไม่ได้แบบว่าเฮ้ย test แล้วอยู่ประมาณแบบหลักสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พอใช้ได้ครับผม feeling ในการเล่นก็ลื่นไหล smooth ดีนะครับ พับ จี เล่นได้ gyro ใช้ดี อาร์ โอ วี เล่นได้ลื่นเลยนะครับโดยรวมแล้วภาพรวมแล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆผมเล่นเกม อาร์ โอ วี ไป สี่สิบเจ็ด นาทีแรกแบตเตอรี่หนึ่งร้อยก็เหลือ แปดสิบเก้า ใช้ไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัว พับ จี Mobile เนี่ยเล่น สิบสาม นาทีนะครับแบตเตอรี่ แปดสิบเก้า ก็เหลือ แปดสิบห้า ก็ใช้ไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการ test เกมของเขาเนาะโอเคครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ